คือตัวน้องอะไรจำได้ไหมจำได้ไหมคือกิจกรรมมอนซ่าท้าฝนนั่นเอง 01 02 03 นะครับกับประสบการณ์ที่มันจะได้นะครับผมโอ้โหได้ตั้ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG Esport Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาแต่ไกลกันเลยครับเห็นไหมเอ่ยอันนี้ตัวน้องอะไรจำได้ไหมจำได้ไหมนี่นะครับผมก็คือน้องเทควันโดของเรานั่นเองวันนี้เราไม่ได้มาทำภารกิจอะไรนะครับเราจะมาแนะนำสถานที่การเก็บเลเวลนะครับผมว่าในการเก็บเลเวลช่วงนี้มันเป็นกิจกรรมนะครับที่ทาง Gravity ได้เพิ่งประกาศเมื่อวันที่ 6 เดือนสิงหานะครับตอนประมาณสักสายๆนิดนึงนะครับผมหลังจากอัปเดต patch ใหม่แล้วมาก็คือกิจกรรมมอนซ่าท้าฝนนะครับผมจะมีตัว monster ตัวไหนที่ให้ EP เยอะๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปในรายละเอียด present ของเราเลยละกันนะครับพร้อมกับบอกวิธีการเก็บเลเวลนะว่าเลเวลช่วงนี้ถึงเลเวลช่วงนี้จะไปเก็บที่ไหน monster จะได้ EP เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมเก็บได้จนถึง 130 140 กันเลยทีเดียวนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหารายละเอียด present กันเลยละกันนะครับผมโอเคก็เข้ามาในเนื้อหารายละเอียดของเราวันนี้ได้เลยนะครับมันก็คือกิจกรรมมอนซ่าท้าฝนนั่นเองโอ้โห เพื่อนๆเขาก็อาจจะยังไม่รู้กันนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆก่อนเผื่อเพื่อนๆจะมีแนวทางในการเก็บเลเวลให้ได้150 ภายใน 10 วันนะครับผมอันดับแรกเริ่มจาก baby เลยแล้วกันนะฮะนี่ก็จะเป็น EP คูณ 200% ไม่มีจำกัดเวลาไม่มีจำกัดชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะมาอธิบายว่าจะมี map มี monster ที่ไหนบ้างนะครับนี่เลยกิจกรรมของเขาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2020 ของเราได้เลยนะครับไปครับไปครับไป นี่นะครับก็เริ่มจากเลเวล 10 ถึงเลเวล 20 ได้เลยนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเริ่มเล่นกันนะครับไป monster ที่เราจะไปเก็บนั้นก็คือตะแดนเจ้ามุกกานั่นเองนะครับผมค่าประสบการณ์ที่เราจะได้นะครับก็คือนี่เลย 410 job ได้ 296 เลยนะครับผมไอตัวนี้คือแบบว่าไม่ได้รวม VIP นะครับไม่ได้รวม field manual นะครับที่เราจะกดนะครับผมโดยการจะไปหามันนะครับผมก็ไปหาได้ที่ Morroc Field 1ได้เลยหรืออีก map หนึ่งก็เป็น Morroc Field 2นะครับไปครับนี่ในส่วนของช่วงเลเวล 30 ถึงเลเวล 40 ขอกระโดดข้ามมาเลยนะกันนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วแหละว่าไปเก็บที่ไหนนะครับผมแต่แนะนำก็ไปเจ้าออกนั่นแหละครับไวที่สุดแล้ว ก็มาอยู่ในช่วงของเลเวล 50-60 monster ที่เราจะไปเก็บนั้นก็คือนี่เลยครับ เจ้าสเวตนั่นเองค่าประสบการณ์ที่เราจะได้นั้นก็คือ 1,070 เลยนะครับ ส่วน job ก็ได้ 914 เลยทีเดียว แต่ถ้ากรณีถ้าเรามี VIP นะครับ เราได้ถึง 2,000 เลยนะครับ ว้าวว้าวว้าว map ที่มันจะไปเก็บนะครับผมก็คือโยเนีย 07 และก็พายอนฟิล10 นะครับผมมี 2 map ที่มันมี monster ตัวนี้เยอะๆนะครับผม ไป ในส่วนของเลเวล 60-80 นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะ มันก็คือเจ้าไซวินเดอร์นั่นเองนะครับผมค่าประสบการณ์ที่เราจะได้ 1,354 เลยนะครับ ส่วน job ก็ได้ไม่แพ้กัน 1,242 เลยทีเดียว map ที่เราจะไปนะครับผมก็คือโยเนีย 03 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีกิฟเฟนฟิล06 ด้วยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปตีมังกรนะครับผมก็สามารถที่จะมาเก็บเลเวลที่นี่ได้นะครับ ไปครับผม ในส่วนของเลเวล 80 ถึงเลเวล 95 นะครับ monster ที่เราจะไปเก็บนั้นก็คือนี่เลยครับผม map สุดฮิตเจ้าสเตโปนั่นเอง EP ที่เราจะได้นะครับผมนี่เลย 2,700 กว่าเลย ผมส่วน job ก็ได้โคตรเยอะเลยนะฮะ 2,442 แบบว่ามาอยู่ในช่วงของเลเวล 80 ถึง 95 เนี่ย ไม่เกิน 5 ชั่วโมงครับรับรองเลเวล 95 แน่นอน ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับผมที่มันมีทั้ง quest Eden board ทั้ง quest ป้ายนะครับผมก็สามารถที่จะมาเก็บเจ้าโลวีนนะครับโลวีนก็ให้ EP กับ job ไม่แพ้กันเลยทีเดียว ส่วน map นะครับผมนี่เลยครับเวนฟิล07 นะครับผม map ของตัวสเตปโปนั่นเองนะครับ ส่วนอีก map หนึ่งก็เป็นลาเชลฟิล12 นะครับ ตรงนี้จะมีเจ้าโลวินเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวไปต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับผมในช่วงของเลเวล 95 ถึงเลเวล 110 นะครับผม ถ้ากรณีเพื่อนๆเบื่อที่จะทำ quest ป้ายบอร์ดแล้วอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเก็บตรงนี้ได้เลย นี่ไงครับเจ้าแมกมาริงนั่นเองค่าประสบการณ์ที่มันจะได้นะครับผม โอ้โห ได้ตั้ง 3,816 เลยนะครับผม ส่วน job ก็ได้ไม่แพ้กันนะครับผม 3,644 อยู่นี่จนถึงเลเวล 105 ได้สบายๆนะครับผม ส่วนอีกที่หนึ่งนั่นก็คือนี่เจ้า Desert Wolf นะครับ EP ที่เราจะได้ก็คือมันจะได้น้อยลงไปนิดนึงนะครับผม แต่ว่ามันมีปริมาณเยอะ มันสามารถที่จะลากมาแล้วก็มาใช้ skill หมู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว นี่นะครับผม map ของตัว Magma Ring ก็คือ Vein Field 03 นะครับ ส่วน map ของตัว Desert Wolf ก็คือ Vein Field 01 นั่นเองนะครับผม ทางเข้าของตัว Ice Dungeon นะครับผม ไปครับไอตัวนี้เป็นช่วงของเลเวล 120 ถึง 150 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเลเวลสูงๆแล้วล่ะ เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะเก็บที่ไหนใช่ไหม ก็นี่เลยครับ นี่หน้าตาคุ้นๆกันไหม มันก็คือเจ้าอิมนั่นเองนะครับผม ค่าประสบการณ์ที่เราจะได้นั่นก็คือ โอ้โห 1,428 เลยทีเดียวนะครับ ส่วน job นะครับก็ได้ทั้งหมด 7,146 เลยทีเดียว โอ้โห ว้าวว้าวว้าวจากปกติมันได้แค่ 3,000 กว่าใช่ปะอยู่ในช่วงนี้ก็คือมัน EXP คูณ 200%นะครับผม มันก็เลยคูณ 2 ไปเลย แล้วก็อีกอันนึงครับนี่เจ้าอะไรเอ่ย เจ้ากาซ่าใช่ไหมนี่ EXP กับ job ก็ได้พอๆกันนะครับผม แต่ตัวเนี้ย job มันจะได้เยอะกว่าเพราะว่ามันเก่งกว่าและเลือดมันถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะประมาณ 70,000 นะครับ ส่วนเจ้าอิมเนี่ยประมาณ 30,000 กว่านะครับผม ไปครับผมนี่ไหนๆก็มาแล้วก็มาเอาให้ครบนะครับผมตรง map นี้ มันก็คือเจ้าสลามันเดอร์นั่นเองนะครับผมสลามันเดอร์เนี่ยเอาไว้สำหรับใส่การ์ดผ้าคลุมนะครับ จะทำให้ Meteor แรงขึ้นถึง 40%เลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวถ้าใครแบบว่ามีเลเวลสูงแล้วก็มาล่าเจ้าพวกนี้ได้เลยตามสะดวกนะครับผม ส่วน map ที่เราจะไปล่านั้นก็คือนี่เลยครับผม map ทรอ01 02 03 นะครับผมมี monster จะพวกเนี้ยครบกันทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ monster กับ map ที่เราแนะนำในการเก็บเลเวลในช่วงของการคูณ 200%ตรงช่วงนี้นะครับผม หรือเพื่อนๆจะกดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับผมก็เข้ามาในเว็บ G Enjoy ได้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกคำว่ากิจกรรม Hunt Monster Event ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมคัดมาแล้วพิเศษโดยเฉพาะนะครับ จึงทำให้แบบว่าเป็นแนวทางในการเก็บเลเวลของเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วนะครับผม แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะมาเก็บที่อื่นอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกเก็บเลเวลแถวนี้ได้เลยตามสะดวกนะครับ ในส่วนของ present ก็จะประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนมีแนวทางในการเก็บเลเวลที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ไปเก็บเลเวลกันได้แบบสูงๆและรวดเร็วทันใจนะครับผม เพื่อนๆคนไหนเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาแบบนี้อีกต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผม ส่วนภารกิจที่เราติดค้างไว้ตอนนี้คือเหมือนอินเทอร์เน็ตผมมันจะมีปัญหานิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับอดใจรออีกนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอนนะครับรอติดตาม EP ถัดไปคลิปถัดไปได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย